ครับก็สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ในโครงการลดพุงลดโลกนะครับวันนี้ผมครูเจมส์กับ
สวัสดีค่ะ ครูไผ่ค่ะ
ครูไผ่นะครับวันนี้ก็จะมานำออกกำลังกายกันนะครับอยากให้ทุกคนลองทำตามไปด้วยกันนะฮะวันนี้เราจะมีมาฝากด้วยกันทั้งหมด6ท่านะครับ6ท่าเดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยผมจะสอนท่าไปก่อนนะครับว่าแต่ละท่าเนี่ยจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะฮะท่าแรกเป็นท่าอะไรครับครูไผ่
ใช่ค่ะ ไป ท่าแรกเป็นท่า No jumping jack ค่ะ
No jumping jack เริ่มจากการทำอะไรครับ
ยืนขาประมาณช่วงไหล่ค่ะ กว้างประมาณช่วงไหล่
ขาช่วงไหล่
แล้วก็เราจะก้าวขาด้านขวาและพร้อมกับยกมือขึ้น วาดแขนขึ้น 1 2 3เรา
ง่ายๆเลย
ใช่
โอเคอันนี้เป็น no jumping jack เนาะ
ใช่ค่ะ
ท่าที่2ครับท่าต่อไป
ท่าต่อไปเป็นท่า High Knee ค่ะ
ไฮนี้ก็คือยกเข่าสูง
ใช่ เราก็จะ
ไป
ตั้งมือขึ้นมาเพื่อให้ความง่ายเกิดความง่าย แล้วก็ตีเข่าขึ้นมา สลับข้าง 2 3
ไปเรื่อยๆ
ใช่ เอาที่ทุกคนยกไหวเลยค่ะ ไม่ต้องยกสูงแบบพวกเราก็ได้
สุดยอดมากท่าที่3ครับท่าที่3เป็นท่าอะไรครับวันนี้
ท่าที่ 3 เป็นท่า butt kick ค่ะ เป็นท่าเตะก้นเตะตูด
เดี๋ยวผมหันหลังให้ดู
ใช่ เราก็จะเอามือไว้ที่ก้นของเรา แล้วก็ใช้ส้นเท้าค่ะ เตะขึ้นมา ขวา ซ้าย ใช่ เราจะเตะไปที่ก้นของตัวเองเลยค่ะ <laughs> ใช่ แต่ถ้าใครเตะก้นไม่ถึงก็เน้นให้พับข้อเข่าให้ได้เยอะที่สุดค่ะ พี่เจมส์ท่าต่อไปค่ะ
ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า half squat นะครับ half squat
Half squat
เดี๋ยวให้น้องไผ่ทำให้ดูก่อนปกติเราถ้า squat เต็มๆนะครับเราจะย่อลงมานะครับให้เข่าเป็นมุมฉากแบบนี้แต่วันนี้เราขอแค่เป็นแค่ half squat พอก็คือโอเคลงไปประมาณสัก45องศาแล้วขึ้นเลย
แล้วก็ขึ้น
นะครับแล้วขึ้นเลยแต่ถ้าใครไหวผมแนะนำเป็นหาเก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ นั่งไปบนเก้าอี้เลยแล้วก็ยืนขึ้นมาแค่นี้เลยนะครับลง แล้วขึ้น เนาะโอเคต่อไป
มากันที่ท่านอนค่ะท่านอน
ท่านอนท่าที่ 5 เป็นท่าอะไรครับ
ท่าที่ 5 จะเป็นท่า crunch ค่ะ crunch ก็จะนอนตั้งเข่าขึ้น แล้วก็
ชันเข่าขึ้นมานิดนึง
นำมือมาไว้ด้านหน้าค่ะ เพื่อช่วยให้เราแบบ balance แล้วก็ดึงตัวขึ้น
ใช่ แค่นี้
แล้วก็ลง ยกแค่หลังส่วนบนขึ้นมานะคะ ลง
โอเคต่อไปท่าที่6ท่าสุดท้ายเป็นท่าอะไรครับ
ท่า dead bug ค่ะ แล้วก็จะ
ท่าเดดบัค
ยกขาขึ้น แล้วก็มือของเราทั้งสองข้างก็จะชูขึ้นเหมือนกัน แล้วเราก็จะทำถ้ามือข้างขวาเราเหยียดลง เราก็จะเหยียดขาข้างซ้ายลงค่ะ สลับกัน
ลักษณะนี้
ใช่ แล้วก็สลับ
มีคนงงไหมฮะมีคนงงไหม
ครูนี่แหละค่ะงง
ครูงง
<laughs>
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
ป่ะ เราก็น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับวันนี้เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ท่านะครับตามที่บอกไปเราจะทำ1ท่าใช้เวลา45วินาทีนะครับจะให้พัก15วินาทีก่อนที่จะเริ่มท่าที่2 3 4 5วันนี้เราจะทำกันทั้งหมดกี่เซตครับ
3 เซตค่ะ
3เซตต่อเนื่องนะครับผมต่อ่เนื่องถ้าใครไม่ไหวนะครับค่อยๆทำช้าๆก็ได้นะครับไม่ต้องรีบตาม
ใช ใช
เนาะ
่
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้ทีมงานเริ่มจับเวลาแล้วเราจะทำตามไปพร้อมๆกันโอเคนะ เดี๋ยวเตรียมท่าแรกครับ3 2 1ไปท่าแรกอึ๊บ
หนึ่ง สอง ไปเลย
ใครไหวสามารถทำเร็วแบบนี้ได้เลยทำเร็วแบบนี้ได้นะทำเร็วได้ ทำเร็วได้เลย No jumping jack ครับ
ท่านี้ชื่อว่าโอเค
no jumping jack ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง หายใจเข้าออกลึกๆไม่กั้นหายใจนะครับระหว่างทำ ใช่ ท่าที่เราเตรียมให้วันนี้เนี่ยไม่มีแรงกระแทกนะครับ สามารถทำได้ทุกคนอย่างแน่นอนนะแต่ว่าถ้าใครไหวอย่างที่บอกเพิ่มความเร็วได้
ใช่ค่ะ เราก็จะได้ความเหนื่อยเพิ่มขึ้น การเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อีก2วินาที โอเคค่อยๆพักได้ ท่าที่2เตรียมไปท่าที่2กันต่อ ท่าแรกก็หอบแล้ว
ท่าแรกก็หอบแล้ว ท่าที่สอง
<laughs> ท่าที่ 2ยืนตรง3 2 1ไป ฮึบ มีใครไม่ไหวแล้วไหมครับ <laughs> เริ่มมา
เริ่มตึงๆแล้วค่ะ
ยังสบายๆกันอยู่ใช่ไหมโอเค
มีใครเริ่มตึงไหม
ไม่ <laughs> มีใครพูดหรอก ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
อาจจะช้าลงได้อีกนิดนึง เพราะว่าถ้าบางคนน้ำหนักตัวมากหรือมีปัญหาด้านข้อเข่าหรืออะไรแบบนี้ ก็ทำช้าๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องรีบ
30วิผ่านไป
ไป
อีกนิดหนึ่ง ฮึบ โอเค ต่อไปท่าที่ 3นะครับ butt kick butt kick เดี๋ยวผมทำแบบหันหลังให้ดู
ท่าต่อไป
โอเคพร้อมไปขึ้น
ท่านี้ก็จะเมื่อยต้นขานิดนึงค่ะ อ๋อเปล่าเพื่อนๆบอกว่าเมื่อยตั้งแต่ท่าที่แล้วแล้วค่ะ <laughs> เมื่อยตั้งแต่ท่าที่แล้วแล้ว
ไปกันเลยต่อเนื่อง
ครึ่งทางแล้วทุกคน
<laughs> กองเชียร์มีกองเชียร์
ครึ่งทาง 30 วิแล้ว อีก10 วิ 6 5 4 3 2 1
โอเค
โอเคพักค่ะ
ท่าสควอตต่อไป
ท่าต่อไปสควอต
เดี๋ยวให้น้องไผ่นะครับทำเป็นท่า
หัน
half squat นะครับถ้าใครอยากลงไปได้ลึกขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกแนะนำเป็นนั่งบนเก้าอี้นะครับลุกนั่ง
ใช่เลย อ่ะพร้อมเลย
เตรียมตัว
ไป
3 2 1 ไปขึ้น ค่อยๆลง ขึ้น ลง
อ้าขากว้างเท่าช่วงไหล่เลยค่ะแล้วพยายาม่
ใช
เปิดไหล่เปิดข้อเข่าออกได้เลย ไม่ต้องหุบเข่าค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เกิดอาการปวดเข่าได้
ใช่ แล้วก็สำคัญก็คือเข่าเราจะไม่เลยปลายเท้าเนาะ ใช่ครับ ขึ้น ได้ทั้งตัวแหละวันนี้ ได้กล้ามเนื้อครบทุกส่วน
ใช่เลยค่ะ
40 วิผ่านไป อีกหนึ่งทีสุดท้าย โอเค
โอเคพักค่ะ
ยังสบายสบายกันอยู่ ทางบ้านฝากบอกมาว่ายังสบายสบาย
รันคอมเมนต์
<laughs> ท่าที่5ครับท่าที่5
ท่าต่อไปจะเป็นท่า crunch ตั้ง
3 2 1 ไป เกร็งหน้าท้อง ใช่ครับ ขึ้นมาในลักษณะแบบงอท้องแบบนี้ก็พอครับ ใช่ครับเอาคางชิดอกไว้งอตัวขึ้นมา อึ๊บ อีก2ที โอเค
โอเค
<laughs> เริ่มตึงแล้วท่านี้
<laughs> เริ่มแล้วค่ะ
ท่าที่6ครับผม
ท่าต่อไป ยกขาขึ้น
ท่าเดดบัก
อ่ะ
เตรียมตัวพร้อมไป สลับข้าง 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 ไปต่อ
ทุกคนสามารถทำตามจังหวะของตัวเองได้เลยนะคะไม่ต้องรี่บ
ใช
พยายามให้ส้นเท้าแตะให้ถึงพื้นเลยค่ะ อย่ากั้นหายใจนะ
อีก5วินาที 3 2 1 โอเคจบเซตแรก
โอเค
ระหว่างพักนะครับเราก็จะไปจิบน้ำกันนิดนึงก็ได้นะครับระหว่างออกกำลังกายเราสามารถจิบน้ำได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใครไม่ไหวก็ stop คลิปไปก่อนก็ได้
stop คลิปอาจจะหยุดนานกว่าผมนิดนึงก็ได้นะครับ pause คลิปไว้ก็ได้ครับอาจจะพักสัก
ได้เลยค่ะใช่
2-3 นาทีก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะพักแค่1 นาทีพอไหม
1 นาที
<laughs> ถามเริ่มถามกันเองแล้วว่าไหวหรือเปล่า
<laughs> พอพอค่ะพอ เริ่มมองหน้ากันแล้วเลิกลัก
โอเค
อะไรนะคะ อ๋อ ถ้าวิงเวียนก็อาจจะหาลูกอมหรือว่า ของหวานจิบได้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ใช่กินหมดแก้วนะ
ใช่ เผื่อใครมีแบบเคยมีอาการพวกน้ำตาลตกอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะต้องเตรียมนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เป็นแบบลูกอมเล็กๆไว้
ใครทำไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับ
อาจจะทำได้แค่1เซต2เซตไม่ว่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับมั่นใจว่าเราจะทำได้ครบ3เซตแน่นอนเริ่มแรกอาจจะ ยากนิดนึง มาเราเตรียมตัวไปเซตที่2กันต่อ
เซตที่2
ไปพร้อมเริ่มท่าไหนนะไป
Jumping Jack
ลืมบางคนลืมไปแล้วนะครับท่าไหนท่าแรก
<laughs>
คิว
Low Impact นะครับ
ใครอยากรู้สึกเมื่อยขึ้นก็สามารถกางขาให้กว้างขึ้นอีกได้นะ
อีกที่หนึ่ง
โอเค
หายใจเข้าลึกๆอีกทีหนึ่ง
พักก่อน15วินาท
ท่าต่อไป
ี
High Knee ครับ High Knee 3 2 1 ไป
ไม่ถึงมือเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกว่าเราเอาเท่าที่ไหวเนาะเท่าที่ไหว่
ใช
ใช่ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยทำเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเมื่อยนิดนึงนะครับเมื่อยนิดนึง
อาจจะต่ำประมาณนี้ ใช่ได้เหมือนกันค่ะ ก็เมื่อยเหมือนกันแล้ว
<laughs> เมื่อยทุกอย่าง
<laughs>
เอามือไว้ต่ำๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
3 2 1โอเค
โอเค
ท่าที่3ท่า butt kick
Butt kick
เหงื่อเริ่มซึมแล้ว
เริ่มแล้วค่ะ
<laughs> มาพร้อมไปขึ้น
เหงื่อซึมแต่น้ำตาไม่ซึมครับ
หรือมีใครน้ำตาซึมด้วยแล้วตอนนี้
หรือว่ามีคนน้ำตาซึมอยู่
ไม่ไหวเลย <laughs> ร้องไห้
เริ่มต้นมันอาจจะยากเสมอค่ะแต่ว่าถ้าเราทำไปบ่อยๆ
ใช่
เราก็จะเก่งขึ้นเอง
แต่เรามาครึ่งทางแล้วนะ
ใกล้แล้ว ใกล้จบแล้วคะ
ใกล้ตายแล้วไม่ใช่ <laughs> เนี่ยส่งอะไรมา
ส่งไว้ก่อน ส่งไว้ก่อน
5 4 3 2 1โอเค
โอเค
ท่าที่4ครับสควอ ต
Squat half squat
เซตท่าเตรียมไว้ก่อน พร้อม ไป มือเรายกมาช่วยทรงตัวไว้ก่อนก็ได้นะครับ พร้อมทรงตัวไว้
ครูไผ่ครับ เรียนได้
ใช่ค่ะ ของไผ่ก็จะเป็น half squat ค่ะ ลงไม่ลึกมาก
น้ำนี่ไม่ใช่น้ำพิซซ่า
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เอ๊ะเริ่มหิวหรือเปล่า
ออกไปเรื่อยๆมันหิวแล้ว
อีก5วินาที5 4 3 2 1โอเค
โอเคค่ะ
ท่าที่ 5ครับเตรียมนอน ท่าครั้ง ไปขึ้น
Crunch เราจะขึ้นมาแค่หลังช่วงบนค่ะ แต่ว่าซิทอัพเราจะขึ้นมาทั้งตัวเลย
ใช่ครับ อีก5วินาที
ใกล้แล้วทุกคน
สู้สู้สู้โอเคครับ พักได้ ท่าสุดท้ายของเซตที่ 2 Dead Bug
ท่าสุดท้าย คนก็จะเดทแล้วค่ะ
เตรียมตัวยกขารอไว้ได้เลยครับ ชูมือไว้ พร้อม ไป
ได้แกนกลางลำตัวด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ ได้แกนกลางลำตัว เกร็งท้องไว้ตลอดนะครับ
กลางลำตัวนี่ดีนะครับ
ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ แล้วก็การทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นครับผม
ใช่เลยค่ะ
โอเคเรียบร้อย
เหงื่อเริ่มมาแล้วค่ะ
เหงื่อเริ่มมาแล้ว พักจิบน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็ขอจิบน้ำด้วย
ขอจิบน้ำด้วย นี่
ฟิตฟิต
ฟิตฟิต
เปล่าเสียงหายใจเริ่มดังแล้วนะ
ต้องหาอย่างอื่นให้ดังกว่า
เหลืออีกเซตหนึ่งเซตสุดท้าย
เซตสุดท้ายของวันนี้
ใช่ เราจะจบคอร์สนี้ไปด้วยกัน
ทำสองเซตได้ไหมครับ
ได้ครับ อย่างที่บอกว่าทำไม่ไหว วันนี้อาจจะไม่ต้องฝืนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำเท่าที่ได้เนาะ หรือว่าถ้าใครยังสู้ไปด้วยกันอยู่ทำช้าๆได้ไม่มีปัญหานะครับ ใครทำตามได้ทำตามไปพร้อมๆกัน
สู้ไปเป็นเพื่อนกันค่ะ
โอเค มาเตรียมตัวเซตสุดท้ายกันครับผม
ท่าแรกท่าแรก
ท่าแรก no jumping jack เตรียมตัว 3 2 1 ไป มาถึงเซตสุดท้ายแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้ของจริงแล้ว
หายใจเข้าออก
ในการหายใจ
เฮ้ เฮ้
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 อีก5วินาที โอเค พัก15วิเหมือนเดิม ท่าที่2นะครับเตรียมไปกับ High Knee
High Knee
พร้อมพร้อม3 2 1ขึ้น
ครึ่งทางแล้ว
3 2 1โอเคครับ ท่าที่3ต่อเนื่องกันไปเลยยาวๆ
ครึ่งทางของเซตสุดท้าย
ท่า butt kick ครับเตรียมตัวพร้อมไว้3 2 1ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้น30วิผ่านไป3 2 1โอเค ท่าที่4ครับ ใครมาถึงตรงนี้ได้นี่ต้องอยู่กันจนจบแล้วนะ 3 2 1ลงแล้วขึ้น ลง ขึ้น ไปต่อ3 2 1 เหงื่อเริ่มออกแล้ว
เริ่ม ท่าต่อมาท่าพัน
พร้อมไป 3 2 1ท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้ายแล้ว
ท่าสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายแล้ว
ตั้งท่ารอ
เตรียมตัวนะครับชูมือยกขาขึ้นมา3 2 1เริ่ม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว3 2 1โอเค ปรบมือให้ตัวเอง โอเคก็วันนี้เป็นคลิปออกกำลังกายง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวจะฝากไว้ในกลุ่มไว้ให้ทุกคนได้ทำตามกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณครับ